ยกระดับประสบการณ์การรับชมทั้งภาพและเสียงให้ทรงพลังยิ่งขึ้น กับภาพยนตร์โฆษณา Digital Sound Check ชุดใหม่ล่าสุด Isuzu V-Cross 4x4 The One and Only Experience พร้อมสัมผัสประสบการณ์เสมือนจริงอย่างใกล้ชิดของ Isuzu V-Cross 4x4 The One and Only ในสนามทดสอบรถขับเคลื่อน 4 ล้อ Isuzu 4x4 Experience การร่วมงานระหว่าง Isuzu และ SF Cinema เดินทางมานานกว่า 17 ปี และครั้งนี้นะครับ คือก้าวสำคัญในการยกระดับประสบการณ์ภาพและเสียง ให้ผู้ชมได้ใกล้ชิดกับสมรรถนะของ Isuzu V-Cross 4x4 มากที่สุด
ภาพยนตร์ตัวนี้นะครับก็ผมเชื่อว่าลูกค้าหรือว่าท่านที่เข้าชม โรงภาพยนตร์ในเครือ SF น่าจะชอบนะครับเพราะว่ามีความแปลกใหม่ในเรื่องของภูมิทัศน์นะฮะของสนาม 4x4 อันใหม่ของเราซึ่งค่อนข้างจะ colorful สีสันต่างๆ ผมเชื่อว่าด้วยระบบเสียงอันยอดเยี่ยมของทางเครือภาพยนตร์ SF จะทำให้ผู้ชมได้รับความสนุกความสุขนะฮะจากการชมภาพยนตร์ได้อย่างแน่นอนครับ
ระบบเสียงของโรงหนังดึงทุกมิติออกมาอย่างเต็มที่ เสียงเครื่องยนต์ กระแสลม และแรงสั่นสะเทือนเล็ก ๆ ถูกจัดวางไว้ให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนอยู่ในจุดเดียวกับรถ ในแบบที่ V-Cross 4x4 เท่านั้นที่แสดงสมรรถนะนี้ได้ครบถ้วน สัมผัสประสบการณ์เหนือระดับของใหม่ Isuzu V-Cross 4x4 The One and Only ได้อย่างเต็มอรรถรสผ่านภาพยนตร์โฆษณา Digital Sound Check ชุด Isuzu V-Cross 4x4 The One and Only Experience ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปในโรงภาพยนตร์เครือ SF Cinema ทุกสาขาทั่วประเทศ